ค่ะสวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป random นะคะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ก็สามารถรับชมได้ทุกคนเลยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะ นกขอเปิดพลังงานของเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก่อนนะคะ นกต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับคนที่ ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ ขอดูพลังงานของเพื่อนๆค่ะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ที่ High Priestess นะคะ The World สองเหรียญนะคะ The Wheel of Fortune Devil นะ พลังงานของคุณ คุณคุยกับชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะ ความสัมพันธ์ไปไปกับกลับนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่แน่ไม่นอนเนาะ สิ่งที่คุณเจอนะ พลังงานของคุณนะ คุณเอ่อรู้สึกมีแรงดึงดูดกับคนคนนี้มากๆ มี passion นะคะ เอ่อมีแรงดึงดูดต่อกันนะคะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้นะ ตัดไม่ขาดนะคะ ผูกจิตผูกใจจริงๆนะคะสำหรับคนคนนี้นะ เอ่อ พลังงานของคุณนกรู้สึกว่าตัวคุณน่าจะ ให้เวลานะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ คุณเชื่อในเรื่องของโชคชะตานะคะ คุณเป็นคนที่มีเซนส์นะ เป็นคนที่มีเซนส์นะ แล้วก็ เอ่อ เซนส์คุณแรงนะคะ เซนส์คุณดี คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็น่าดึงดูดใจ น่าหลงใหลนะคะ ตัวคุณเป็นคนที่เหมือนเข้าใจชีวิตอะ อาจจะผ่านอะไรมาเยอะนะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ คุณเข้าใจชีวิตนะคะ คุณเป็นคนที่ เอ่อ มีความสุขด้วยตัวเองได้ เติมเต็ม ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับตัวเองได้นะคะ ช่วงนี้ความรู้สึกของคุณอาจจะอยู่ในช่วงของการอยากจะแบบ เหมือนชั่งใจลังเลใจอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ขึ้นไพ่ห้าดาบขึ้นมานะคะ ใต้สำรับก็เหมือนกับว่า อืม ตัวคุณเองอ่ะอาจจะเหนื่อยในความสัมพันธ์ แล้วก็อยากจะถอดใจเราก็ได้นะคะ อยู่ในช่วงของการลังเลใจนะ คุณอาจจะเป็น ชาวราศีมังกร นะ ชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรก็ได้นะคะ ตัวคุณช่วงนี้อาจจะทำตัวลึกลับซับซ้อนนะคะคาดเดายากด้วยหรือว่าช่วงนี้อารมณ์คุณมีสองอารมณ์อะขึ้นขึ้นลงลงนะคะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะ เดี๋ยวอยากไปต่อเดี๋ยวไม่อยากไปต่ออะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พลังงานของเขานะคะคนที่คุณถามถึงนึกถึงเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้าง อืม ควีนถือเหรียญนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ชาวราศีตุลค่ะ Three of Swords Two of Cups แปดไม้ พลังงานของเขาเหมือน ขอดู Three of Three of Swords หน่อย อืม ตัวเขาเนี่ยเหมือนมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะที่แบบ อาจจะเป็นเหตุการณ์โป๊แตกอะไรบางอย่างนะคะหรือสิ่งที่เขาทำแล้ว เอ่อไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับใครสักคนหนึ่งอะค่ะนะ อ่าเป็นความไม่ชัดเจนหรือเขาเหมือนกับว่า เอ่อถ้าเขาไปทำร้ายจิตใจใครเหมือนเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะถ้าไม่มีเหตุการณ์โป๊แตกเกิดขึ้นนะคะ แบบว่า เหตุการณ์ที่ อีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้แล้วไปรับรู้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ อ่าพลังงานของเขาเนี่ย เหมือนรอการติดต่อสื่อสารนะคะรอการเคลียร์นะคะ รอการกลับมาคืนดีนะคะ ของใครสักคนหนึ่งอยู่นะ สามดาบอาจจะมีปัญหานะคะหรือมีการทำร้ายจิตใจกันเกิดขึ้นนะคะเสียความรู้สึกกันเกิดขึ้น พลังงานของเขาอ่ะเป็นเก้าดาบนกว่าเขาเหมือนอยู่ในสถานการณ์ที่ เอ่อ อึดอัดสับสนนะคะไม่รู้จะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขากำลังเจอกับปัญหานะคะ อาจจะเป็นสภาวะอารมณ์ของเขาเองก็ได้นะคะ ทีนี้ขอดูว่า คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะตอนนี้ อืมเจ็ดไม้ ความรู้สึกของคุณนะคะ จริงๆคุณก็ อืม นกมองว่าตัวคุณมี คุณและเขาอาจจะมีเหตุการณ์ทะเลาะหรือมีปัญหากันไปนะ มีประเด็นกันไป คุณก็ยังรักเขาแหละ คุณยังอยากที่จะพยายามต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ ที่นกเห็นน่ะ นะ อืม คุณก็อยากพูดอยากคุยกับเขาแหละ คุณยังอยากที่จะประคองความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณยังรักเขานะคะ อืม ถ้าตอนนี้มีการทะเลาะหรือมีการหันหลังให้กันไปนะตอนนี้นะ คุณก็ยังรักเขาอยู่นั่นเองนะ แล้วเขาล่ะคะเป็นยังไงบ้าง น่าจะมีปัญหากันไปนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ The Wheel of Fortune ค่ะ The Hangman นกมองว่าตัวเขาเองเนี่ย ถ้าเขาแสดงออกว่าเขามีความสุขอะจริงๆเขาคิดมากเขาเครียดนะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ นกมองว่าเขาคิดหนักเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ คนคนนี้ถ้าเขามีปัญหากับคุณไปนะคะ เออ The Star นะคะ คุณยังเป็นคนสำคัญสำหรับเขานะคะ แล้วเขาก็ยังอยากที่จะเริ่มต้นใหม่หรือกลับมาเยียวยา กลับมาปรับความเข้าใจกับคุณค่ะ เขาก็ยังชอบคุณมากๆ ยังรู้สึกดีกับคุณมากๆ คุณยังสำคัญสำหรับเขานะคะ ตัวเขาเองอาจจะยังส่องคุณนะคะ ต่อให้เขาเงียบไปนิ่งไปแค่ไหนนะคะ ตัวเขาเองเหมือนยังมีความรู้สึกที่ เอ่อ มั่นคงให้กับคุณนะคะ แล้วก็ยังอยากที่จะแบบกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ กับคุณอยู่นะตอนนี้ คิงถือเหรียญ นกมองว่าตัวเขาเองอะยัง ยังถือคุณอยู่ในใจนะคะ ยังถือคุณไว้นะคะ ยังไม่ได้ปล่อยเรื่องราวของคุณไปนะคะ ถ้าตอนนี้คุณมีปัญหากันไปอ่ะ เขาก็ยังรักคุณนะคะ ยังอยากที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะ ขอดูสิคะว่าเขาอยากบอกอะไรคุณบ้างคะ หกไม้นะคะ อ่า คุณคือคนที่เขาอยากจะสมหวังในความสัมพันธ์นี้นะ เขาอยากจะสมหวังกับคุณนะคะ หรือว่าเขายังอยากจะบอกว่าคุณคือคนสำคัญสำหรับเขานะคะ ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างส่องเนาะ นกว่านกมองว่าคนคนนี้เขาอยากบอกว่าคุณเนี้ยแหละคือคู่ของเขานะคะ คือคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนะคะ คือคนที่เขาอยากจะเลือกนะคะ ใช้ชีวิตครอบครัวกับคุณนะ คุณคือความสุขของเขานะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกเนาะ นกไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรกันขึ้น แต่อาจจะมีการนิ่งกันไปหรือทะเลาะกันนะคะ คือมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแน่นอน ซึ่งตอนนี้คุณและเขาอาจจะไม่ได้คุยกันนะคะ แต่อาจจะยังรับรู้ข่าวสารซึ่งกันและกันอยู่ก็ได้นะคะ คุณยังเป็นคนที่เขา อยากจะสานต่อนะคะ คุณคือคนในฝันของเขานะคะ คุณคือคนสำคัญของเขานะคะ เขายังสนใจคุณมากๆนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะ ขอดูหน่อยค่ะว่าเขาจะทำอย่างไรต่อคะ Judgment ค่ะ เขายังมีความหวังยังศรัทธาในความสัมพันธ์นี้นะ นกมองว่าถ้าคุณเอ่อมีปัญหากันไปนะคะ คนคนนี้เขาจะกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขาจะยังหาวิธีการที่จะได้ความสัมพันธ์นี้คืนนะคะ อ่านะ เขายังคิดอีกนะคะว่าคุณเป็นคู่ของเขานะคะ เป็นโซเมทของเขาด้วยนะ การที่ไม่มีคุณเนี่ย เขารู้สึกว่าชีวิตเขามันช่างเดียวดายแล้วมัน มันน่าเบื่อจริงๆนะคะ อืม เหมือนอารมณ์เซ็ง เหมือนอารมณ์เบื่อหน่ายนะคะ อ่า สิ่งที่เขาจะทำนะ Five of Swords The High Priestess นกมองว่าตัวเขาเองเนี่ย อาจจะต้องยอมลดอีโก้ของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะรักษาคุณไว้นะ รักษาความสัมพันธ์นี้นะ การที่มีการหันหลังให้กันไปนะคะ มีประเด็นกันไปแล้วต่างคนต่างเงียบเนี่ย สุดท้ายนะคะ คนคนนี้เขาจะต้องลดอีโก้ของเขานะคะ เพื่อที่จะมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ คุณคือคนสำคัญค่ะ ยังไงเขาก็ต้อง เขาก็ต้องยอมให้กับคุณอะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้นนะคะ ก็จะมีชาวราศีมีน ชาวราศีเอ่อเมถุนนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะ เนี่ย คุณคือคนสำคัญนะคะ เขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ แล้วก็กลับมาพยายามในความสัมพันธ์นี้ให้มากขึ้นนะ สิ่งที่เขาจะทำคือนกมองว่า เขาจะลดอีโก้ของเขาค่ะ เพื่อที่จะได้ความสัมพันธ์นี้คืนนะ อืม ทีนี้เดี๋ยวมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์กันดีกว่านะว่าเป็นยังไงต่อคะ เขาอาจจะมีการกลับมาในวิธีการของเขาอะนะคะ ต่อให้เขา เขาอาจจะฟอร์มเยอะแหละ แต่เขาก็คงทำในรูปแบบของเขา อาจจะมาเนียนๆนะคะ อาจจะให้เขารู้สึกว่า คือเขามีวิธีของเขา เขาอาจจะไม่ให้เขาเสียหน้าเนาะ แต่ยังไงก็ต้องยอมคุณนะคะ คนคนนี้เขาเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้กลัวเสียหน้าหรอก แต่ว่าเขาหาวิธีการที่มันดีที่สุดเพื่อที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ทำสำเร็จนะคะ เออ ขอดูนะคะ แนวโน้มเป็นยังไง ว้าว หนึ่งถ้วยนะคะ The Empress เก้าเหรียญนะคะ อ่า สี่เหรียญขึ้นมาอีกใบหนึ่งแล้วนะคะ สองสำรับนะ สี่ถ้วย เขาจะมาง้อคุณนะ คนคนนี้เขารักคุณนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์คือเขา เขาจะแสดงออกถึงความจริงใจความบริสุทธิ์ใจนะคะ กับความรักที่เขามีให้กับคุณ ให้คุณได้รับรู้นะคะ คนคนนี้เขาจะเข้ามานะคะ มอบความรักให้กับคุณนะคะ แล้วก็จะทำให้คุณแบบมีความสุขอะค่ะนะ มีความสุขที่สุดแล้วก็ ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณสำคัญกับเขามากแค่ไหนนะคะ The Empress คุณมีโอกาสได้สมหวังกับความสัมพันธ์นี้กับคนคนนี้นะ นกมองว่าคนคนนี้ มีพลังงานของเนื้อคู่ของคุณนะคะ นะ แล้วก็การกลับมาครั้งนี้นะคะ นกมองว่าเขารู้แล้วนะคะ ว่าเขารักคุณแล้วก็คุณสำคัญกับเขามากแค่ไหน นะ เขาไม่อยากที่จะเสียคุณไปนะคะ เขาก็จะมาง้อคุณนั่นเองนะคะ นกมองว่าอย่างนั้นนะคะ ถ้าจากหน้าไพ่นะ สี่เหรียญขึ้นถึงสองใบนะคะ คือ นกมองว่าเขาไม่อยากที่จะเสียคุณไปค่ะ นะ เขาต้องทำอะไรบางอย่างแล้วแหละนะ อาจจะแสดงออกถึงความจริงใจนะคะ ความรักที่เขามีให้กับคุณนะ นกมองว่าการกลับมาครั้งนี้ของเขานะคะ จะชัดเจนนะ จะชัดเจนแล้วก็ อาจจะได้ตกลงที่จะเป็นแฟนกันนะคะบางท่านบางคนคบกันมานานก็อาจจะมีการมั่นหมายแต่งงานกันละนะคะ ครั้งนี้นะ เขาจะชัดเจนนะคะ เขาไม่อยากที่จะ เสียคุณไปนะคะ เพราะคุณคือคนที่เขารักนะคะ คนที่เขาปรารถนานะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ